คำอธิษฐานช่วยลดวิบากกรรม ก่อนจะรับฟัง อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำ ปกติเมื่อเราประสบวิบากกรรมหนักๆทำให้ต้องพบกับความทุกข์ใจเดือดร้อนในเรื่องต่างๆของชีวิต ผู้รู้ได้แนะนำให้เราบูชาพระพุทธรูปไปถวายวัด เพราะเชื่อว่าด้วยพุทธานุภาพแห่งพระชินสีจะสามารถช่วยคุ้มครองเราให้รอดพ้น จากความทุกข์ร้อนใจของเราได้ แต่เรามักนำพระพุทธรูปไปถวายพระสงฆ์ และอธิษฐานขอให้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยหมดเคราะห์ จันไร หรือสารพัดคำขอ ซึ่งการอธิษฐานเช่นนี้ที่คนนิยมกระทำกัน ยังไม่ได้ช่วยยืนยันได้ว่าจะสามารถบรรเทาผลกรรมได้จริง เพราะเจตนาที่เราอธิษฐานนั้น เป็นไปเพื่อตัวเราเองแต่มิได้เป็นไปเพื่อประโยชน์แก่ผู้อื่นบุญที่จะเกิดขึ้นนั้นย่อม ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย วิบากกรรมหนักต้องต่อรองกันด้วยบุญใหญ่ ซึ่งคำว่าบุญใหญ่จะต้องมีองค์ประกอบหลักคือ เป็นประโยชน์กับมหาชนโดยมาจากเจตนาของเรา แต่การอธิษฐานของเราเป็นไปเพื่อเราคนเดียวเพื่อแก้ผลกรรมหนักๆจึงไม่อาจเรียกว่าบุญใหญ่ได้ ดังนั้นดิฉันจึงมาบอกเคล็ดลับ และแนวทางการถวายพระพุทธรูปให้แก่วัดผ่านทางพระสงฆ์ในวัดนั้น พร้อมการตั้งจิตอธิษฐานให้เกิดบุญใหญ่ขึ้นซึ่งจะช่วยให้เราได้คลายวิบากกรรมลงได้ซึ่งจะได้ผลมากกว่าที่เราเราท่านๆเคยกระทำกันมา มีวิธีดังนี้ หนึ่ง ไปหาบูชาพระพุทธรูปปางมารวิชัยขนาดหน้าตักห้าหรือเก้านิ้วที่มีให้บูชาตามร้านสังฆทานทั่วไป จะเป็นทองเหลืองทองแดงเรซินได้หมดตามกำลังทุนทรัพย์ของเรา หากทรัพย์น้อยองค์ห้านิ้วให้บูชาราคาสองร้อยต่อสามร้อยก็เหลือพอแล้ว สอง ให้นำไปถวายวัดโดยถวายผ่านพระภิกษุในวัดนั้น สาม ก่อนถวายให้ตั้งจิตอธิษฐานก่อนว่า ข้าพเจ้าถวายองค์พระพุทธรูปปางมารวิชัยนี้ ให้ประดิษฐานเป็นที่พึ่งแก่ผู้คนทั้งหลาย ขอพระบารมีของพระพุทธองค์ที่ได้ทรงชนะมาร จงช่วยผู้ประสบทุกข์ยากจากวิบากกรรมและเจ้ากรรมนายเวรให้บรรเทาเบาบางลงด้วยเถิด จากนั้นก็กล่าวคำถวายตามพระซึ่งพระจะนำเรากล่าวถวายสังฆทาน อิมานิมยังพันเตพุทธรูปังสังฆทานานิสัปปริวารานิ ให้กล่าวตามพระไปเลยเป็นเพียงพิธีการทั่วไปเท่านั้น เสร็จแล้วก็น้อมถวายพระ บุญจากการได้ถวายองค์พระพุทธรูปด้วยเจตนาให้พระบารมีแห่งพระพุทธองค์โดยเฉพาะเมื่อครั้งปราบมารหรือชนะมารที่มาผจญแด่ผู้ประสบทุกข์ร้อน ได้เข้ามากราบสักการะพระพุทธรูปที่เราน้อมถวายนี้จะช่วยให้เราได้บรรเทา หรือชะลอแรงวิบากกรรมลงไปได้ เพราะเราได้สร้างเหตุใหม่อ้นเป็นกุศลที่จะอนุเคราะห์แก่ผู้คนให้พ้นวิบากกรรม ผลบุญย่อมสนองตามเหตุที่เราสร้างคือจะช่วยให้เรา ได้บรรเทาวิบากกรรมนั้นลงได้แต่อาจไม่ได้หายทุกแบบปลิดทิ้งติ้งช่วยเบาเทาลงด้วยอำนาจแห่งพระบารมีพระพุทธองค์ที่เราน้อมอัญเชิญมา และด้วยเจตนาอันเป็นกุศลของเราที่ได้ถวายพระพุทธรูปนี้ ไว้เป็นที่สักการะแก่ผู้คนโดยเฉพาะคนตกทุกข์ได้ยาก โดยเราไม่ต้องกังวลว่าจะมีผู้ใดมาสักการะองค์ที่เราถวายหรือไม่ เพราะเจตนาที่เป็นบุญของเราในการถวายนั้นย่อมสำเร็จด้วยบุญแล้ว จากนั้นก็หมั่นทำบุญด้วยทานศีลภาวนาหรือสวดมนต์อย่างต่อเนื่อง เพื่อทำให้วิบากกรรมที่ชะลอนั้นได้ค่อยๆหมดไป จำไว้ว่าเวลาเจอเคราะห์กรรมหนักอย่าได้ละเลยการทำบุญให้มากและบ่อยขึ้น